さよならคุโรโอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
เฮ้ย ทำไมมันเป็นชื่อนี้ล่ะ
เธอเอาชื่อนี้จริงๆเหรอพี่น้ำใส
ไม่คือมันเป็นชื่อนี้มาพี่ไม่รู้ต้องทำยังไงอะเธอ
อุ๊ยมันเปลี่ยนได้นะ
หรอทันไหมอะ
ใช่ไม่เป็นไรหรอกชื่อนี้ก็ได้คอนเทนต์ดี
เลยเหรอพี่จะโดนเขาด่าไหมอะ
ไม่ร้อน
เธอต้องเป็นพยานให้พี่นะ
อุ๊ย
อุ้ยพี่เป้หาเสน่ห์คือใครอะคือพี่เป้หรือพี่เชอ
เป้ไง
ที่พี่เป้พี่เชอต้องอย่ายอมนะมีทีมของเกโทแล้วก็มีจ็อบซังแล้วมีพี่เป้หาเสน่ห์แล้วพี่เชอต้องอย่ายอมทำไมถึงมันชื่อจ็อบซังอะทำไมมันถึงเป็นชื่อจ็อบซังอะฉันละงงงวยจริงๆ อ๋อนี่ไง เชอหนึ่งขีด
ใช่ไหม
เฮ้ยพี่เชอเป็นตัวละครเดียวกับหนูเลยอะพี่เชอต้องเปลี่ยนตัวละครดิเอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่เชอห้ามดูห้ามแอบดูห้ามแอบดูห้ามแอบดูเฮ้ยฉันพิมพ์ไม่ค่อยเก่งอะเดี๋ยวนะตัวนี้มันอยู่ไหนอะ โอ้เขาคือใครเนี่ยโอ้ my god ใครวะเธอคาบิบาร่าคือใครอะแม่เจ้า
ไม่ยากอ่ะ
โอ้ยเพื่อนๆเราว่ามันแบบใช้เมาส์แล้วมันลำบากอะ
หนูมีเมาส์ปากกานะเอาปะล่ะ
เลยเหรอละตาโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ยากจังโอ้ย ยากมาก อ๋อ เธอฉันผิดอันอะเอาใหม่ลบไปลบไปทั้งหมดได้ไหมทันไหมอะทันไหมอะไม่นะไม่นะฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าเธอต้องคุยกับใครฉันรู้แล้วว่าเขาคือใครฉันรู้แล้ว โอ้ my god ไม่ทันแน่ๆโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่ทันแน่ๆเลยเฮ้ยมันไม่ทันแน่ๆเลยโอ้เราขอโทษนะโอ้มันไม่ทันแน่ๆเลยเพื่อนๆทุกคนเขาจะไม่หล่อแหละว่าทุกคนเธอฉันทำได้แค่นี้เวลามันไม่ทันแล้ว โอเคเสร็จสิ้นเลยก็ได้
คาดหวังเลยค่ะ
หา
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย นี่ แน่นอน โอ้โห
อะไรเนี่ย
พี่เชอบอกว่าอะไรเลยครับเนี่ย นี่ก็อะไรนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยครับแป๊บนึงนะครับฉันว่าจะทำอย่างนี้ได้ดิมันเนี่ยเขาต้องรู้แน่ๆเลยว่ามันคือใครเออแล้วก็ คนนี้แล้วก็มีคนนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้น ไหนดูซิ อัลบั้มของลิงเกโกะ
คาปิบาร่าใช้วาจาคำสาป
คาปิบาร่าใช้พระเจ้าคำสาป เนี่ย
ซักคนในจูจุตสึ
<laughs> พี่เป้เก่งอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
พี่ชู
ปังมาก
น่ารักอ่ะปังว่าต่อให้มันไม่ถูกคนแต่
เชอปรางนั่งอยู่ข้างล่างปูเป้ที่อยู่ข้างๆระตาและมากับน้ำใส
เฮ้ยถือว่าเก่งถือว่าเก่ง
เชอปรางนั่งมีปูเป้น้ำใสระตายืนอยู่
เออ เอ้ยอะไร อะไร อะไร
หมกกบสีรุ้ง
หมวกกบสีรุ้ง
อ้าว อ้าว
อ้าวพี่เชอร์อ๋อ
หมกกบในเต็นท์
ใช่นี่ก็คิดว่าหมวกกบนิวสาวว่าเป็นหมวกกบในเต็นท์นะ หมวกกบในเต็นท์อ๋ออยู่ในหอหมก
น้ำใสตกน้ำตก
โอ้โห โอ้โห ขอร้อง
น้ำใสโต้คลื่นสุดเหล่ท่อ
โอ้โหขอร้อง เฮ้ยแต่ว่า มันเหมือนโตขึ้นนะเธอ เล่นได้อีกตาหนึ่งค่ะเพื่อนๆเฮ้ย
มาค่ะ
เออ อ๋อลืมหน้าจอ <laughs> หนูลืมหน้าจอบ่อยมากเลยขอบคุณพี่เชอร์ด้วยค่ะ
ฉันว่านะคนนี้เนี่ย
ฉันว่า
จะต้องเป็นพี่เป้ พิมพ์มาอย่างแน่นอน
เลยเหรอเธอได้คำว่าอะไรมันเธอถึงตั้งใจเอาเป็นพี่เป้ล่ะโอ้มันลำบากมากเลยเธอโอ้ my goodness ได้เสร็จแล้วง่ายๆสบายๆเพื่อนๆเสร็จหรือยัง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใช่แน่
ฮะ
ฮะ เออ เออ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  เจ้าหญิงสะบันง่าสะบันง่าเป็นใครอ่ะอ๋อสะบันง่าอีสะบันง่า
วันนี้หนูก็ยังไม่ได้ดูเลย
spoil นะเธอฉันจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วสะบันงาเป็นคนที่ร้ายที่สุด
จริงไม่จริง
สะบันงาเป็นคนที่ร้ายที่สุด
เป็นคนที่ชอบกินเหล้าใช่ไหม
ใช่เธอฉันพูดเลยนะว่าสบันงาเป็นตัวที่ร้ายที่สุดในเรื่องแล้ว เธอรู้ป่าวว่าสบันงาเป็นคนที่ร้ายสุดในเรื่องเพราะสบันงามันทำอย่างนี้เว้ย มันเอาสปาร์ตามาจ่อหน้าทุกคน แล้วก็
อ้าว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 
สปันงาเป็นคนบอกให้ทุกคนแบบเอ้ยอะไรนะวางสปาร์ต้าลงสิเพราะว่าเขา
ไม่
จะแข่งสติกัน
จริงๆต้องพูดผิดต้องพูดว่าวางเอาปากก้าลง
เอาวางอัลปาก้าลง
ระตี้มีแมวสามตัวสีวัวสีส้มสีเทา
สีวัวคืออะไรอะ
ซีวัวคืออะไรวะ
สีวัวคืออะไรอะ
ก็แมวขาวดำไง
ระตากับแมวสามตัวสีส้มดำเทา
เย้
เก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมาก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
จับซังว่าไงคะจับซัง
หมกกบอร่อยแสงออกปาก
จริง <laughs> ตาน่ารักอ่ะ
หมกกบแซ่บมากมากอร่อยเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน
ผมกบใส่ผักอีตูเออ ใส่ผักอีตูมันหอม
พี่เป้สองขีด
พี่เป้สองขีดพี่เป้สองขีด นี่ผมตรงตัวเป๊ะ
พี่เป้ติดโควิด
ๆโธ
เอ้ย่
แต่ก็มีสองตัวนะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เกี่ยวกับ
นั่งเล่นที่ท่าน้ำ
เอ้านั่งเล่นเผอ
เอา
เอา เอามันไม่เห็นเหมือนนั่งเล่นเลย
ไปนั่งท่าไหนอะ
คนนั่งร้องเพลงจิ้งหรีดที่ริมสะพานแม่น้ำแคว
โหไม่เห็นเหมือนนั่งเล่น
โอ้
นี่นี่นี่พี่ดูหนูวาดรูปพี่เป้ด้วยนะ
เลย
หนูวาดรูปพี่เป้ด้วยพี่เป้อยู่ในน้ำ
พี่เป้คือจมน้ำอยู่ใช่พี่เป้จมเอาล่ะเราจะเปิดพอแล้วทุกคนเราขอเปิด The Sim บ้างนะเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นแล้ววันเนี้ย ลิฟ
กรีดกรีดกรีด
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.